สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับเก่งมิตซูสเตชันแล้ววันนี้เราอยู่กันที่มิตซูกวงไถ่บางนานะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถหนึ่งคันอยากจะมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ จี แอล เอ็กซ์ ตัวเตี้ยนะฮะคันนี้เลย และอย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับก็คือตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะสวยงามเลยทีเดียว พร้อมกับตัว ไฟตัดหมอกหน้านะฮะ ที่ดูเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์มิตซูบิชินะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยถูกตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะโดยลูกค้า request ขึ้นมาเนี่ยว่าอยากเปลี่ยนล้อแม็กทางผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด ให้ทางลูกค้านะครับ เป็นเวลขอบ สิบแปด ห้า รูนะครับ ที่สำคัญคันนี้เนี่ย ลูกค้าเป็นสายซิ่งนะครับก็ request มาว่าอยากได้ฟิล์มเป็นสไตล์โทนสีใสๆนะครับก็ได้มีการติดตั้งตัวฟิล์มใส ซึ่งเป็นโทนสีฟ้านี่ให้กับทางคุณลูกค้าเลย ก็ทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ request มาได้นะครับว่าอยากจะได้เป็นฟิล์มแบบไหนล้อแม็กแบบไหนอุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนผมยินดีบริการลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานก็มีมาให้นะครับตัวพื้นกระบะ liner เราติดตั้งให้ทุกคันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยเป็นสายซิ่งแล้วไม่ต้องการพื้น liner เนี่ยก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนให้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ พาชมรอบคันนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ด้านในสำหรับรุ่นนี้ก็เป็น คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับวิทยุอุปกรณ์เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ครบหมดนะครับ ส่วนหากใครต้องการเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นหน้าจอนะครับเป็นจอ Android นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับ และนี่นะครับก็คือรุ่น สี่ ประตู จี แอล เอ็กซ์ ที่แต่งเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะฮะหากใครท่านใดสนใจนะครับ โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามกับทางเราได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างที่ขึ้นนี้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอฝากให้ทุกท่านเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고.